มาเร็ว มาเอาหน้ากากเร็ว น่ะเดินมาอึ๊บ เก่งเอ้า อ่ะลุกลุก ค่ะลุกลุกเร็วเออค่ะอ่ะ ใส่ยังไงใส่หน้ากากใส่ยังไง ใส่ไงคะอู้ ใส่ยังไง อ่ะใส่ยังไง นี่ใส่แล้วเก่งอ่ะเดินมาเดินมาเออเก่งลูก อืม อืม เร็วฮึบ อืมมา ค่อยๆเดินอึ๊บ เก่งตึงไม่ต้องไม่ต้องเบเบไม่ต้องเบเบ เออไม่ต้องเบเบ ใส่หน้ากากเลยอะ ไม่ต้องเอานิ้วเข้าปากเลย มาเดินมาเก่ง งั้นแหละค่ะ เก่งเออเก่งจังเลย เอออะไร อันนี้เหรอ อะไรคะ อันไหนคะ อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ อ่ะมาเดินมาเร็ว น่ะ เก่งแล้วเก่งแล้วเออเออ เออเออ อืม อืม เอา เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอคะหืม มีเหนื่อยแล้วเหรอลูก เมมี่เหนื่อยแล้วเหรอคะ หืม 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 ไปไหน ตึงตึงตึง อะไร ติงติงอาจะติงติงอาจะติงติงอาจะติงติงนะ เออ นายนายติงติง นายนายเอานายนายหรือติงติงหืม เอาอะไรคะ เอ้ยยะ เก่งจังเลย <laughs> เอาออกเหรอลูก